สบายดีพี่น้อง แລ້ວວຽກແລ້ວງານແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມານັ່ງໂອ້ນັ່ງລົມກັນເລັກໆນ້ອຍໆນະຄະ ເກັບລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງ ເກັບນັ້ນເກັບນີ້ເນາະ.
ນັ່ງເຝົ້າຄົວກະ
ເຂົາເກັບຖ້ວຍ
ລ້າງບ່ວງກ່ອນ
ເກັບງານ.
ນ້ອງນັດ
ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ຈົນຄ່ຳຈົນມືດພີ່ນ້ອງ ວຽກກະແມ່ນແລ້ວ ເຫຼືອແຕ່ເດັກໆກຳລັງລ້າງຖ້ວຍຢູ່. ດ້ານຜູ້ກະໜຸ່ມໆກຳລັງນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່ພີ່ນ້ອງ ວ່າພື້ນວ່າແຜ່ນນັ່ງຫຼິ້ນຢູ່. ດ້ານນີ້ສາວໆກຳລັງຊິລ້າງຖ້ວຍພີ່ນ້ອງ. ນ້ອງຄອນກັບນ້ອງນາງນ້ອຍ ພໍດີມື້ກີ້ນີ້ເພິ່ນເມືອເອົາດອກໄຟມາ ວ່າຊິລ້າງກາງຄືນເລີຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງ ລາງເທື່ອຄັນແລ້ວວຽກກະມື້ອື່ນເຊົ້າໜ້າຊິໄດ້ເມືອແຕ່ເຊົ້າເລີຍ. ຈ້າ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ ນ້ອງຄອນ. ລ້າງກາງຄືນເລີຍໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຸຍເລີຍ. ມື້ອື່ນຖ້າບໍ່ມີວຽກຫຍັງກະ ສາມິງກະອາດຈະໄດ້ເມືອພ້ອມກັບນ້ອງສາວ ແລ້ວກະອີ່ແມ່ເລີຍພີ່ນ້ອງ ຈະໄດ້ເມືອເລີຍ ເມືອກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳແຫຼະ. ເຂົ້າສາມິງກະເລີ່ມສຸກແລ້ວ ມີແຕ່ມີໂອກາດໜ້າຈັ່ງຊິຄ່ອຍມາໃໝ່. ເກັບໝົດແລ້ວບໍ່ລະ? ເກັບມາໂຮມກັນເລີຍເດີ. ຖ້ວຍບ່ວງກະບໍ່ຫຼາຍດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ລ້າງຊ່ອຍກັນກະອາດຊິແລ້ວໄວຢູ່.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ເດີ <laughs> ປ້າເພິ່ນປັດກວາດ ສ່ວນໃຫ້ເດັກໆເພິ່ນລ້າງຖ້ວຍໄປພີ່ນ້ອງ. ມ້ຽນມື້ອື່ນເຮົາກະແມ່ນມ້ຽນກະບໍ່ຫຼາຍດອກເນາະປ້າ ມ້ຽນນ້ອຍໆ ມື້ອື່ນກະ ໂດຍ <laughs> ເປັນຂອງຢູ່ຂອງກິນກະພໍດີ ເຫຼືອກະບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງ ພໍດີເລີຍ.
ຈ້າ ປ້າລຸງ.
<laughs> ນ້ອງມຸກຫຼິ້ນກັບນ້ອງອານົນຈ້າ ຝາກນ້ອງແດ່ເດີ. ເອື້ອຍຊິໄປລ້າງຖ້ວຍລະເອີຍ. ຫວັດດີຄັບ ນ້ອງນົນຄັບ ຫວັດດີຄັບ. ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ສົນໃຈນຳແມ່ເລີຍ. ອັນນີ້ຢືມຂອງອັນເອື້ອຍລຸງມາຫຼິ້ນກ່ອນເດີ. <laughs> ເພິ່ນກໍກິນເຂົ້າກິນນ້ຳແລ້ວແຫຼະພີ່ນ້ອງ ອາບນ້ຳແລ້ວ ແລ້ວມີແຕ່ຕອນນີ້ຈັ່ງຊິພາເພິ່ນກັບໄປນອນ ໃຫ້ເພິ່ນຫຼິ້ນກ່ອນເນາະ. ດ້ານໃນກໍແມ່ນປັດກວາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມີແຕ່ຈັ່ງໃດຈັ່ງຊິຖູ ຖູບ້ານໃຫ້ປ້າ ຈັ່ງຊິຄ່ອຍກັບ ມ້ຽນເປັນລະບຽບຮຽບຮ້ອຍກ່ອນ ຈັ່ງຊິຖູຈັກໜ້ອຍ. ນ້ອງເມກກະໜ້າຊິນອນແລ້ວພີ່ນ້ອງ <laughs> ສົງໄສນອນຫຼັບແລ້ວ.
เป็นของขาวของเก่าแหละ มันบ่ต้องเป็น
ใส่ มา สิล้างถ้วย
ลืมเลยเนาะ
เอา
เอามาเพิ่มเต้นคนแข็งเป็นตาย่าน ให้คนนี้
อยู่ทางหลัง
ที่ของเขา
ล้างถ้วยเด้อพี่น้อง มื้ออื่นกะเทื่อสิได้เมือแต่เช้ามื้ออื่น คันว่าเวียกบ่หลาย
เฮาก็เบิดแล้วเด้ มีแต่ถูเฮือนกับในเฮือนกับ
เมือปะนางน้อยแล้วมื้ออื่นนี่กะ
น้องอานนท์แล้ว
น้องอานนท์เมือปะ
แม่น เมื่อใดเพิ่นจะสิได้มาอีก
บ่แล้ว แล้วก็เขาจะนั่งรถมานั่นน่ะ เฮ้ย อันนั้นเด้ เอาสกอตมานะ สกอต สกอต
พวกเขาคือนั่งสูงกว่าหมู่เนาะ
นั่งสูง
มันนึ่งยังเอาอ้นข้างไว้
นั่นน่ะ เอ้ย เจ้าค้างน้ำอุ่นไว้ค่ะ
น้ำอุ่นเขาค้างไว้ ใส่สไลด์มันล้างออกสบาย
บ่ หากะฮู้ได้นี่
หากะฮู้นี่แหละ
แม่ ตั้งที่เขาเปิดร้านมาประมาณเฮาเกิดอยู่ เขาล้างถ้วยตลอด เขาก็ยัง
บ่ สไลด์ถ้วยหลายแหละ เขาสิอันปะกาน้ำหอนไว้เลย เทใส่สไลด์มาล้างนี่ออกง่าย เห็นบ่น้ำอุ่น ถือสไลด์กันมันจะมือ
มาบ่ฮู้จัก
แม่หากะฮู้คือกันเด้อ
เทคนิคพี่น้อง
เคยไปล้างถ้วย
เทคนิคในการล้างถ้วย
เฮาอะมีแต่ล้างร้านตัวเอง แต่มันยังไม่มีเทคนิคอะไรนะ ที่เปิดร้านบักใหญ่
มันสิสะอาดออกไวออกง่าย ติดส่ำใดก็ถืกน้ำมันออก
แม่น เพราะมันเป็นน้ำอุ่นนะ หาน้ำมันข้นได้ค่ะ ส่วนหลายพวกกระจ่างเลยเขาไม่ได้เปิดเลยเนาะ มีแต่เขากรองๆ แล้ว น้ำมันออกจากถ้วย
นอนกับผัว
ทำนี้
อันนั้น โอ้ เออ เออ
ก็ได้เอา ไล่ก่อนเลยค่ะ คำว่าไล่
สองสามน้ำเด้อ
ล้างถ้วยกะแล้วแล้วเด้อจ้าพี่น้อง
เหลือแต่กวาดเฮือนถูเฮือน แต่มื้ออื่นเช้าสิเฮ็ดนะ
มื้ออื่นเนาะ มื้อนี้ก็ค่ำเลย แล้วหมดแล้วพี่น้อง ถ้วยบ่วง
มาก็จัดถ้วยจัดบ่วง ถ้วยบ่วงกับจอกก็ไม่ได้หลายปานใด เพราะว่าถ้าเก็บมื้ออื่นแล้วก็ ถ้วยบ่วง
ถ้วยบ่วงก็พอดีสองกระเตาะ
บ่ได้หลายปานใด ก็แบบนี้แหละ เวลาที่แบบมีงานมีเพิ่นก็ต้องเนาะ หลายแบบนี้แหละ
แล้วก็เป็นหน้าที่ของเฮานี่
แม่น เด็กน้อยเลยเฮาซอยก็เลยไม่ได้หลายเนาะ ซอยได้
ล้างถ้วยแล้วเด้อจ้าพี่น้อง กะคลิปนี้น้องคอนกะขอลาไปก่อนเด้อจ้า ฝากช่องน้องคอนสวรรค์ K3 นี่เด้อจ้าพี่น้อง
ลาไปก่อนจ้า
ลาไปก่อนพี่น้อง สบายดี บ๊ายบาย